โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม NARUTO X BORUTO Ultimate Ninja STORM Connection กันนะท่านผู้ชมนะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะอ่าเราจะมาทดสอบกันว่าตัวเกมนี้ เอฟ พี เอส เป็นไงบ้างนะในปัจจุบันนะครับก็ อ่า ผ่านมานานแล้วเนาะท่านผู้ชมนะผ่านมานานมากแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะอืมอันนี้พี่ก็มีโอกาสได้ อ่าเช่ารหัสนะช่วงนี้เช่ารหัสเยอะไม่ได้ซื้อแท้หรอกนะไม่ไม่ใช่ไม่ได้ซื้อแท้อ่าไม่ได้ซื้อแบบแผ่นมันหรอกนะครับ แต่แนะนำให้ซื้อแบบแผ่นนะมันจะมีแบบภาษาไทยอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ อ่าไปเช่ารหัสแบบอ่าต่างประเทศมานะท่านผู้ชมนะอืม เป็น store นอกนะครับ มันไม่มีภาษาไทยนะ แต่จริงๆมันมีนะครับ ถ้าอ่าเราเราเราซื้อแบบตลับนะ มันจะมีภาษาไทยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเออแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะมันเล่นได้ทั้งในส่วนของ Nintendo Switch หนึ่ง Nintendo Switch สอง Nintendo Switch OLED Nintendo Switch Lite นะฮะท่านผู้ชมนะเออสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ คลิปนี้เราจัดทำมาเพื่อแบบใช้ในการตัดสินใจนะครับ ในการซื้อเกมเกมนั้นนะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะก็มันจะมีโหมด History อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบโหมดแบบเอ่อ chapter นะหลาย chapter ให้ได้เล่นนะท่านผู้ชมนะเออ นี่ครับผมให้ดู นี่ มีแบบหลายโหมดนะท่านผู้ชมนะ นี่ chapter เลือกได้เลยครับ จะเล่น chapter ไหนอะไรไงนะครับ เห็นไหมเล่นได้เนื้อเรื่องเขาเรียกเนื้อเรื่อง มันจะมีเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องของนารูโตะนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องโบรูโตะนะท่านผู้ชมนะ ดูนะนี่ Special Story เนี่ยโบรูโตะไอเด็กเป็ดเนี่ยคนดู นะ แล้วก็ Free Battle เดี๋ยวเรามาเล่น Free Battle กันนะครับ มาเว้ยหวานจ้อย อ่ะ ก็เป็นแบบ พี วี พี นะเกมนี้เล่นได้สองคนนะท่านผู้ชม นี่ ไปลุยฮะ ทีมสามสาม round two round ทีมสามโอเค team match single match อ่ะ team match ถูกแล้ว ไป ลุยฮะ เกมนี้มีภาษาไทยนะ คนดูตัวละครเยอะจัด อืม ไอคนปล่อยเช่าแม่ง อันนี้แน่ ๆ เลย เล่นเก็บไว้เยอะเลยนะเนี่ย ก็เกมนี้ก็รันได้ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ กราฟิกไม่ได้แย่นะครับ ถือว่ามองได้ แต่ผมจะเล่น เอ่อนารูโตะร่างเบริออนนะท่านผู้ชมนะ นี่ ร่างแบบโหดจัดๆ แล้วก็เอาซาสเกะร่าง support โฮคางิ แล้วก็เอา ซากุระไหม ฮินาตะแม่ง ฮินาตะแบบเบิ่มเบิ่มอืออือไปเลย ผมว่าซากุระเซ็กซี่กว่า ซากุระแต่เนี่ยเซ็กซี่กว่านี่เทนทิน อาจารย์ โอเค อันนี้ก็สุ่มมาเจอ โคจิ โอ้ยพวกนี้นี่ว่าไอ้พวกอ่า ภาคโบรูโตะนะ พวกมนุษย์ดัดแปลง เออเดี๋ยวไปไปย้ายไปพวกโคจิหน่อยโอเค อันนี้เดลต้า แล้วก็บูรู จิกินแล้วกัน มา ได้มาสามสิบ เอฟ พี เอส นะคนดู อย่าเมเตคุเดไซโย นี่ลุยฮะ หวานจีครับ มาหน่อยมาหน่อย ถามว่าโหลดไวไหมก็ <laughs> ไม่ไวนะครับแต่ว่า เออลืมบอกนะครับคนดูว่าตัวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายด่านดีกว่า ตัวเครื่องเนี่ยราคาประมาณอ่า มือหนึ่งนะมือหนึ่งที่แบบค้างสต็อกนะประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะครับช่วงนี้นะเออไปจัดได้นะตัวนี้ก็แบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นี่เล่นได้นานนะประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะอย่างต่ำ แล้วก็เอ่อมือสองอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะท่านผู้ชมนะ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ประมาณนั้นแหละถือว่าคุ้มนะ เครื่องเล็กนิดเดียวนะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมที่แบบโอ้ถือว่าใช้ได้คนดู ผมบอกเลยไม่ขี้เหร่ เดี๋ยวเลือกตัวใหม่ <coughs> นี่เบริออน โอเค ซาสึเกะ แล้วก็ซากุระ ฝั่งนู้นผมจะให้มันเป็น เอาเป็นภาคบูรูโตะไอ้พวกนี้ คาจินโคจิ เดลต้า ซีเกน โอเคไปลุยตัวละครเยอะนะท่านผู้ชมนะภาคนี้ตัวละครร้อยสามสิบกว่าตัวนู่นนะ เอาเป็นอันไหนให้ด้านไหนที่มันแบบสว่างสว่างด้านนี้แล้วกันเฮ้ยอุผาสิ้นสุดดีกว่า ไปลุย ฮ่ายาเมโรคุเดไซโย อันนี้เป็นแบบว่า วี เอส Mode นะ Battle Mode นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตเล่นนะเล่นได้สองคนด้วยนะครับยกเว้นเล่นโหมดออนไลน์นะโหมดออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะครับ Come on boy ย่า ไปเอออื้อ สวย นี่น่าเซนกัน อุ๊ย สวย อุ๊ย เออ ฟึบนี่บีมเลยครับสวย อืมอือหน่าเส้นก่อน ฟึบลงมาครับซากุระอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ย เอ้ยเอ้าโห นี่ แซด อาร์ กับ แซด แอล สวย เปิดหมดเบริออน เฮ้ย โอ้โห เบริออน เอาเบริออนกูแตก โอ้โห ไฟ อือ จิเกน ไม่ใช่จิเกน คาจินโคจิ เดี๋ยว อือ สวย นี่น่าเส้นกัน อืม อ้าว แพ้ไหม เดี๋ยว อือ สวย นี่ นี่ เดี๋ยว ไป ปิ้ว สวยเรียบร้อยครับ อันตีเลย ปุระมะ นี่ เบริออนมาแล้วครับ โอ้โห เตะกระเด็นเลยว่ะ รันได้ สามสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าผมถือว่าใช้ได้นะ ภาพมันถือว่าคมนะครับ เออ เข้าท่า เข้าท่า ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะเนี่ย รอวัน ไฟ นี่ กันก่อน นี่ อือ แปลงร่างเป็นบิลิออนก่อน นี่แน่ สวย เข้าคาซีนครับ อือ ลาเซนกัน ผมกำลังหาวิธีเปลี่ยนตัวอยู่นะคนดูนะ ต้องกดค้างไว้ใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้วะคนดู เออ มันบอกให้กดค้างไว้นะ ผมจำไม่ได้ อืม สวย หรือว่าโหมดนี้มันกดเปลี่ยนไม่ได้วะคนดู เหรอ อือ เฮ้ย โอ้โห โดน เออ อือ นี่แน่ เรียบร้อยครับ ท่าประสาน ก็ถือว่าใช้ได้นะคนดูนะผมว่ามันไม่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 คีริวขี้เหร่เลยนะนี่เออ จอแบบค่อนข้างแบบมองเห็นชัดแจ๋วเลยแหละ อ่า เรียบร้อยครับชนะ เออ กด แซด อาร์ กับ แซด แอล อ๋อ แซด อาร์ แซด แอล ตรงนี้ อ้าว อืมผมกำลังจะแปลงร่างเขาหน่อย แซด อาร์ แซด แอล มันกดไม่ค่อยติดแต่คนดู นี่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมอ่า Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection นะท่านผู้ชมนะก็เกมนี้มีภาษาไทยนะเออแนะนำให้ซื้อแบบแผ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมหรือว่าโซนญี่ปุ่นนะครับก็อันนี้ของพี่มันพี่พลาดไปซื้อเหมือนดราก้อนบอลตอนนั้นแหละนะครับแล้วก็ อ่าตัวเกมเราเนี่ยสามสิบ เอฟ พี เอส นะถือว่าใช้ได้เล่นได้หนึ่งถึงสองคนไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะถ้าเล่นเจอกันเองนะครับท่านผู้ชมนะอืมแต่ว่าถ้าเล่นออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าลิงก์ซื้อตัวเครื่องกับตัวแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปจัดกันได้นะจ๊ะ